บูลลี่บูลลี่ กลัวค่ะ โดนเพื่อนบูลลี่อะค่ะ แล้วหน้าอกไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กังวลในหลาย ๆ เรื่อง รูปทรง ความสวยความงาม เป็นรีวิวที่โดนใจ สวัสดีค่ะ ชื่อแนนนะคะแนนได้ทำนมกับทางคุณหมอหลุยส์ Jarem Clinic นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ทำนมก่อนทำแล้วก็หลังทำชีวิตแนนเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ ก็คือก่อนเสริมหน้าอกอะค่ะแนนมินเป็นคนที่มีหน้าอกที่เล็กมากค่ะ แล้วก็โดนเพื่อนบูลลี่อะค่ะ แล้วก็หน้าอกไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือโดนบ่อยมากๆค่ะ แล้วก็สิ่งที่แย่กว่านั้นนะคะ ก็คือเคยไป cast งานกับเพื่อนทั้งหมด 5 คนนะคะ เพื่อน 3 คนนะคะ ก็เขาเสริมหน้าอกมาแล้ว แล้วเรากับเพื่อนอีก 2 คนนะคะ ก็คือไม่มีหน้าอกก็คือหน้าอกแบนนะคะ ผลปรากฏว่าเรา2คนนะคะ ก็คือไม่ผ่านการคัดเลือก ก็เลยมองว่าการที่มีหน้าอกอะค่ะ มีผลต่อการ cast งานหรือว่าการเข้าไปสมัครงานในบางที่อะค่ะ ก็คือมีผลมากๆค่ะ แต่ว่าจุดที่พีคที่สุดอะค่ะ ก็คือโดนเพื่อนบูลลี่อะค่ะ แล้วก็หน้าอกไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือโดนบ่อยมากๆค่ะ ก็เลยตัดสินใจที่จะ inbox มาถามมาสอบถามกับทางแอดมินของทางคลินิกได้มีการนัดคิวกับทางคุณหมอได้เข้ามาปรึกษาคุณหมอในเรื่องของไซส์ขนาดของหน้าอกค่ะ ประมาณ 1 เดือนค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจเสริมหน้าอกอะค่ะ ก็คือเข้าไป search หาที่ Google อะค่ะ แล้วก็ไปเจอคลินิก 5 คลินิกอะค่ะ ที่เด่นในเรื่องการศัลยกรรม แล้วก็คุณหมอหลุยก็คือติดอันดับ 1 ใน 5 ค่ะ มีคุณหมอหลุยที่รีวิวโดนใจ แล้วก็ตัดสินใจที่จะทำที่นี่ค่ะ ตอนแรกก็กลัวค่ะ ก่อนที่จะเสริมหน้าอกอะค่ะ ก็คือกังวลในหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปทรง ความสวยความงาม แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยอะค่ะ ไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมายังไง แต่ว่าหลังจากที่ทำไปแล้วอะค่ะ ก็คือเห็นได้ชัดเลยว่าแผลค่ะเล็กมากๆ แล้วก็แผลสวยมากๆค่ะ แล้วคุณหมอก็ให้พี่ๆแอดมินนะคะ คอยติดตามผล คอยสอบถามในเรื่องของแผลในเรื่องของการเจ็บการปวดอะค่ะของหน้าอกของเราตลอดค่ะ รู้จัก Jarem Clinic ในช่องทาง Google นะคะ ก็เลยไป search ดูแล้วก็เจอเพจของ Jarem Clinic ค่ะ เพราะว่าได้มีโอกาสเข้าไปดูรีวิว แล้วก็ดูประวัติของคุณหมอค่ะ รีวิวของคุณหมอหลุยก็คือเป็นรีวิวที่โดนใจแล้วก็ชอบมากๆเลย ก็คือหน้าอกจะคล้อยนิดนึง แล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ แล้วเคสของคุณหมอก็คือไม่เคยมีเคสหลุดเลยค่ะ โหดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะไป cast งานหลังจากที่เสริมหน้าอกอะค่ะ ก็คือได้รับโอกาสมากกว่าเพื่อนๆ แล้วก็เวลาแต่งตัวค่ะ ก็คือใส่เสื้อผ้าสวยมีบุคลิกภาพที่ดีค่ะ หลังจากที่แนนเสริมหน้าอกเสร็จประมาณ 1 เดือนนะคะ ก็คือไปทะเลแล้วก็สามารถใส่ชุดบิกินี่ได้สวยมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาคลินิกเสริมหน้าอกนะคะ หรือว่าจะเป็นเคสแก้นะคะ แนะนำที่คุณหมอหลุยส์ Jarem Clinic เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเคสแก้หรือว่าเคสผ่าตัดใหม่นะคะ คุณหมอทำออกมาได้สวยแล้วก็แผลสวย ทรงเหมาะกับทุกสรีระของร่างกายของทุกคนแน่นอนค่ะ